ไปดูงานติดตั้งที่บ้านฉางจังหวัดระยอง ไปกันเลย งานนี้ต้องบอกเลยว่าเราเหมาทั้งรีสอร์ทต้องขอขอบคุณทางอิสตินรีสอร์ทระยองมากๆเลยนะคะ เริ่มงานกันเลยค่ะ ทีมช่างถึงหน้างานแล้วก็เตรียมลงของแล้วก็ตั้งนั่งร้านเลยนะคะ แล้วแบ่งทีมออกไปตามจุดรับผิดชอบของแต่ละจุดค่ะ เพราะว่างานเนี่ยเราเหมาทั้งรีสอร์ทจริง ๆ ทีมช่างเริ่มงานตามแผนได้ลุย ทีมแรกลุยงานตัวอักษรสแตนเลสสีดำไฟออกหลังสี warm แบบนี้นะคะ วางแบบกันแล้วก็เตรียมขึ้นงานกันเลย ตั้งนั่งร้านเราก็ติดนะคะ แป๊บเดียวก็ใกล้เสร็จแล้ว ชุดนี้นะคะก็จะมีตัวกล่องไฟออกหน้าด้วยนะคะ ขอบคิ้วสีทองสวยมากๆเลยนี่ ติดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ผลงานโดยช่างอั๋นค่ะ แล้วก็ทีมงานคู่ใจนะคะ เสร็จแล้วก็ยิ้มแป้นกันไปเลย ช่างชุดอื่นเร่งมือกันหน่อย มาที่ช่างทีม B นะคะ ได้รับผิดชอบกับงานตัวอักษรอะคริลิกสีดำนะคะ แล้วก็กล่องไฟอะคริลิกนะคะ
คะ
ไฟออกหน้าขอบคิ้วสีทองเช่นเคยค่ะ ติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไฟออกมาสวยปริ้งเลย ไร้ที่ติเลยนะคะ ไม่มีสายไฟให้เห็นกวนใจเลยเพราะเราซ่อนไว้ด้านหลังค่ะ มาต่อกันที่ป้ายหน้าห้องนะคะ เป็นป้ายสแตนเลส hairline ค่ะ พิมพ์ UV flatbed ลงบนวัสดุโดยตรงนะคะ ตัวนี้หลายร้อยห้องกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป้ายฟิตเนส ป้ายห้องน้ำป้ายหน้าห้อง ป้ายเลขที่ห้องต่างๆนะคะ ทางมีศิลป์เนี่ยเหมาเลยค่ะ นี่นะคะ ทีมงานเราก็ไล่ติดเสร็จครบเรียบร้อยเลยนะคะ รวมถึงยังมีป้ายไฟนีออนเฟกที่เราด้วยนะคะ สีชมพูฟลามิงโก้แบบนี้เลย สวยมากๆค่ะผลงานยามค่ำคืนกันเลยนะคะ
ไปดู
แสงไฟนี่สวยเด่นมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะคะ ก็ชัดแจ๋วไปเลย และสั่งงานกับเรานะคะ
เลย
มั่นใจได้ในคุณภาพและการรับประกันการันตีค่ะ เรารับประกันให้นานถึง 18 เดือนนะคะ มีปัญหาติดต่อเข้ามาได้เลย ไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอน และในช่วงนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นค่ะ มอบส่วนลดให้ลูกค้าเพิ่มอีก 10%นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทำป้ายก็ทักหาเราได้เลยค่ะ ทีมช่างมีศิลป์พร้อมให้บริการแล้ว มีศิลป์กราฟิกพลัส